ธรรมชาติแก้ธรรมชาติ หลักการอันชาญฉลาดในการบำบัดน้ำเสีย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงบันทึกการทำงานของเครื่องวิทน้ำเข้านาแบบชาวบ้านที่เรียกว่าหลุก แล้วทรงนำแนวทางการทำงานของหลุกมาพัฒนาเป็นเครื่องกลเติมอากาศแบบประหยัดค่าใช้จ่าย สามารถทำใช้เองในประเทศ เป็นนวัตกรรมในการบำบัดน้ำเสีย ซึ่งต่อมารู้จักกันแพร่หลายในชื่อ กังหันน้ำชัยพัฒนา นับจากพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พระองค์ทรงมุ่งมั่นค้นหาแนวทางบรรเทาปัญหามลพิษจากน้ำเสียที่เพิ่มปริมาณมากขึ้นทุกปีตามแหล่งน้ำสำคัญในทุกภูมิภาคของประเทศ ด้วยพระปรีชาสามารถในหลักกลศาสตร์และธรรมชาติของน้ำ ทรงตระหนักถึงค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาลในการสร้างระบบบำบัดน้ำเสีย จึงพระราชทานแนวทางที่เรียบง่าย ทรงใช้แนวทางธรรมชาติแก้ธรรมชาติอย่างเป็นขั้นตอน เช่นหลักการใช้กฎแรงโน้มถ่วงที่ทรงเรียกว่า น้ำดีไล่น้ำเสีย ดังตัวอย่างที่ทรงใช้จังหวะน้ำขึ้น นำน้ำดีจากแม่น้ำเจ้าพระยามาเจือจางน้ำเสียในคลองกรุงเทพมหานครแล้วกักน้ำไว้ก่อนจนจังหวะน้ำลงจึงเปิดประตูระบายน้ำให้น้ำที่สูงกว่าหลังประตูดันน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาต่อลงสู่ทะเลตามลำดับ แนวพระราชดำริธรรมชาติบำบัดธรรมชาติโดยการใช้ผักตบชวาดูดซับความสกปรกและโลหะหนักช่วยกรองน้ำเสียของบึงมักกะสัน ภายหลังการสร้างทางด่วนทำให้น้ำในบึงมักกะสันไม่ถูกแสงแดด จึงใช้วิธีผักตบชวาบำบัดน้ำเสียไม่ได้ต้องใช้เครื่องกลเติมอากาศกังหันน้ำชัยพัฒนามาเสริมช่วยแทน การใช้กระบวนการทางชีววิทยาผสมกับเครื่องกลเติมอากาศในลักษณะสระเติมอากาศชีวภาพบำบัด ตามแนวพระราชดำริที่บึงพระรามเก้าส่งผลให้ค่า บี โอ ดี หรือค่าวัดความเน่าเสียของน้ำในคลองลาดพร้าวลดลง โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อบำบัดน้ำเสียโดยวิธีธรรมชาติหนองสนมหนองหานจังหวัดสกลนคร ทรงเน้นให้ใช้วิธีธรรมชาติผนวกกับเทคโนโลยีแบบประหยัด คือบ่อตักสารแขวนลอยการปลูกต้นกกอียิปต์เพื่อดับกลิ่น และการใช้ผักตบชวาดูดซับสิ่งโสโครกจากโลหะหนัก ตัวอย่างของแนวพระราชดำริในการใช้ระบบบ่อบำบัดน้ำเสียและวัชพืชบำบัดนั้นเห็นได้ชัดที่โครงการวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นผลการศึกษาทดลองที่เห็นผลอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรม โดยนำน้ำเสียจากชุมชนเมืองเพชรบุรีมาผ่านระบบบ่อตกตะกอน ต่อเข้าบ่อบำบัดที่หนึ่งที่สองที่สาม แล้วปิดท้ายด้วยบ่อปรับปรุงคุณภาพแล้วระบายลงสู่ป่าชายเลนให้ช่วยกรองอีกครั้งก่อนไหลลงสู่ทะเล ที่นี่ยังเป็นศูนย์ศึกษาระบบบึงชีวภาพบำบัดด้วยการใช้พืชประเภทกกพันธุ์ต่างๆต้นอ้อและแปลงหญ้าเช่นหญ้าแฝกหญ้านวลน้อยเป็นต้น ปัญหามลพิษทางน้ำและสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมส่งผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มากขึ้นทุกขณะ แต่คนไทย ยังมีพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ได้ทรงวางแนวทางอันวิเศษในการแก้ปัญหาไว้อย่างยั่งยืนตลอดไป